สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง T Investment อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อเรื่อง STGT ออกหุ้นกู้ 8,000 ล้านบาทน่ากังวลไหมครับ ครับ ตามที่บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 1/2564 นะครับ อนุมัติการออกและเสนอขายหุ้นกู้จำนวนรวมไม่เกิน 8,000 ล้านบาท เพื่อใช้ในการประกอบธุรกิจทั่วไป หรือใช้ลงทุนในบริษัทและบริษัทย่อย หรือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทและบริษัทย่อยครับ ครับนี่ก็คือแผนงานทั้งหมดของ STGT นะครับที่จะขึ้นโรงงานตั้งแต่ 2021 จนถึง 2023 นะครับกำลังการผลิตในปี 2021 เนี่ยจะอยู่ที่ 36,000 ล้านชิ้นครับ ในปี 2022 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 50,000 ล้านชิ้นครับ จากโรงงานอันวา แล้วก็โรงงานที่ชุมพรที่จะขึ้นในไตรมาส 1 ปี 2022 นะครับ ครับนี่คือเงินกู้ของ STGT นะครับ จะเห็นได้ว่าเงินกู้ 6,300 ล้านบาทเนี่ยอยู่ภายใต้โครงการของกยทนะครับ และก็ได้รับการสนับสนุนจากกยทนะครับทำให้เงินกู้ตรงนี้ไม่มีภาระดอกเบี้ยนะครับ ครับ แล้วทำไมเขาถึงต้องออกหุ้นกู้ตอนนี้นะครับ เนื่องจาก STA บริษัทแม่นะครับ ก็มีการออกหุ้นกู้เหมือนกันนะครับ 3,500 ล้านบาท และได้รับการประเมินจาก TIS Rating นะครับ ได้รับ Rating ในเรื่องในด้านการประเมินนะครับ STA ได้ Rating A ลบนะครับ ครับ ตอนนี้สถาบันจัดอันดับ Rating นะครับ มีอยู่ในประเทศไทย 2 แห่งก็คือTIS Rating กับ Fitch Rating นะครับ ครับ อันดับ Rating จะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก็คือ Investment Grade กับ Speculative Grade นะครับ ก็คือเกรดการลงทุนกับเกรดเก็งกำไรนะครับ สังเกตตามภาพเลยครับ ครับ อันนี้เราจะมาเทียบกับ 3 บริษัทนะครับ ว่าการมีเรตติ้งหรือไม่มีเรตติ้งดียังไง หรือเรตติ้งได้เกรดที่ไม่ดีเป็นยังไง อย่าง SCG Packaging นะครับ เขาได้รับการประเมินจาก Fitch Rating ในเกรด A บวกนะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายต่อปีเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ต่างกับบริษัทเนอร์นะครับ ซึ่งได้การจัดเรตติ้งจาก TIS Rating นะครับ ซึ่งได้ BB บวกนะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยเขาเนี่ยต้องจ่ายประมาณ 5.85%ต่อปี แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทชีวาไทยนะครับซึ่งไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายก็สูงตามความเสี่ยงนะครับ ก็คือ 7.25%ต่อปีนะครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นมติที่จะออกหุ้นกู้ 8,000 ล้านเนี่ย ต้องผ่านที่ประชุมผู้ถือหุ้นของ STGT ก่อนครับ วันที่ 2 เมษายน 2564 นะครับ ที่ จังหวัดสงขลานะครับ ห้องแกรนด์คอนเวนชั่นฮอลล์ B นะครับ ชั้น 8 โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่านะครับ ซึ่งภาคเช้าเนี่ยจะเป็นการประชุมของSTGT นะครับ แล้วก็ภาคบ่ายจะเป็นการประชุมของ STA นะครับ ในสถานที่เดียวกันนะครับ ครับถามว่าน่ากังวลไหมครับ ส่วนตัวผมคิดว่า STGT มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับ หากได้รับการประเมินตอนนี้STGT ยังไม่ได้มีการประเมินเรตติ้งนะครับ หากได้รับการประเมินเรตติ้งเท่ากับ STA นะครับ จะทำให้ได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ เวลา ออกหุ้นกู้นะครับ แล้วก็ในโครงการในอนาคตนะครับ ก็คือเผื่อมีการ M&A หรือ Joint Venture เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ รวมไปถึงการซื้อที่ดินด้วยครับ ตอนนี้จะมีการซื้อที่ดินเพิ่มที่จากแผนงานตอนแรกจะไม่มีตัง3ตัง4นะครับ ตอนนี้มีการซื้อที่ดินเพิ่มประมาณ 100 ไร่ตามที่ผู้บริหารบอกก็คือซื้อที่ตัง3และตัง4นะครับ ในการซื้อที่ดินขึ้นมา แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการขอไว้ก่อนครับ จะออกเต็มจำนวนหรือไม่เต็มจำนวนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องออก 8,000 ล้านนะครับ STGT จะประเมิน ว่าเขาจะใช้เงินเท่าไหร่ครับ แล้วก็ออกตามนั้นครับ อาจจะไม่ถึง 8,000 ล้านก็ได้ครับ อันนี้ก็คือแผนงานนะครับ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้เราจะรับรู้แค่สุดที่ตัง4นะครับ ที่ยังไม่ถูกใส่มาในสไลด์เนี่ยจะมีโรงงานถุงมือยางเทพาสงขลาอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ โรงงานที่อยู่ระหว่างการศึกษาทำเลอีก 4 ที่นะครับ ที่ STGT มองอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดแล้วก็ ราคา ว่าควรจะขยายโรงงานหรือไม่ครับ ราคาถุงมือยางนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง T Investment ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ